Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด
สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามทุกท่านวันนี้ที่สถานพินิจจังหวัดนราธิวาส ประธานและคณะกรรมการสงเคราะห์ เห็นด้วยกับการที่ได้ส่งต่อเยาวชน ให้มีโอกาสได้ทำงาน ฝึกงาน หลังจากได้เข้าอบรมในสถานที่ที่สร้างวินัยและระเบียบให้กับตัวเอง ในระยะหนึ่ง วันนี้ผู้อำนวยการสถานพินิจจังหวัดนราธิวาส ประธานกรรมการ และผู้ใหญ่ใจดีได้ พร้อมเจ้าหน้าที่ได้ถือโอกาสมาทำข้อตกลงเพื่อให้เยาวชนได้ฝึกอาชีพนอกสถานที่ เพื่อมีค่าตอบแทนในการใช้ชีวิตก่อนเข้ารับฝึกทหาร เพื่ออนาคตของเยาวชนต่อไป วันนี้ผู้อำนวยการและผู้ปกครองของเยาวชน พร้อมเพรียงกันที่จะให้ลูกๆทุกคนได้มีโอกาสออกไปใช้ชีวิตในสังคมที่ดีต่อไป ด้วยการสนับสนุนของทีมงานกรรมการสงเคราะห์ สถานพินิจจังหวัดนราธิวาส
เราทุกคนแม่งเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เหมือนกัน เราเติบโตในช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกัน เราผลิบานในฤดูที่แตกต่าง แต่ เมล็ดพันธุ์ต่อให้ราคาแพงแค่ไหน ก็ไม่มีวันเติบโตบนพื้นซีเมนต์นะครับ เช็คดูให้ดีว่าตอนนี้คุณอยู่บนพื้นซีเมนต์หรือเปล่า ถ้าใช่คุณไปหากระถางที่มันเหมาะควรกับคุณดีกว่า แล้วไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใครเลย
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด ที่